อืม เสียงผู้ใดแวบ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 เออ แม่หยังก็ได้แม่มายืนยิ้มแอคชั่นหยังอยู่หม้องนี้อีกเนาะบาดนี้
โอ้แขกหลอดเป็นได้หยังมากค่ะดิ
ใส่ละเขกหลอกแขกแหลกอยู่ใส่ละเขกหลอกแขกแหลก
แม่ ถ้าคนไปมาแต่ใส่ดอกคู่คู่กัวคู่คู่กัวอยู่หั่น
เลยพลูพลูพลู
เอา
นี่
แม่นหยังอีกบาดนี้แม่นหยัง
หลังจากที่บ่เห็นหน้าเห็นตาได้มาจากมือ
โอ
ไปลบไป้รี่อยู่แก่อะไรอยู่
มาบ่นี่
น้ำทงน้ำทา
มาจอบเบิ่งหลายเบิ่งแต่ว่าจะมาจอบทายแขกหลอดมางานวันแม่มาบ่นี่งานวันแม่มาบ่นี่
เออ
ได้ลอยมาบ่นี่มาบ่นี่
เออ
โอ้คือหัวงอกแสดงว่าลอยมาพี่น้องครับนี่
ว่ามันบ่มีแม่เนาะ
<laughs>
ว่าเขาได้ได้แม่งอันไหมแม่งที่เขาใส่
ว่ามันบ่มี
น้ำแข็งไหม
อืม
แม่งหยัง
ก็เขียดอ่ะ ที่เป็นว่าตาตีบไหม
เขียดโอ้แอะโอ้แอะอันเขียดอีหยังก็อีแอะ
ยิ้มห้อง ยิ้มห้อง
เขียดอีออีแอนี่บ่
เขียดตะหน้าเหรอเขียดตะหน้าน้อยไล่กรุ๊ปเขียดน้อยนะบ่
เจ้าไปเบิ่งเจ้าไปเบิ่งอุปกรณ์แล้วอยู่ข้างนอก
อีหยังล่ะอุปกรณ์น่ะ
อุปกรณ์การหากินเราอยู่
โอ้ยหยังล่ะพี่น้องครับอุปกรณ์หากิน
อุปกรณ์การหาอยู่หากินเราอยู่
โอ้ แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะมันคอกแหลกแขกก่อนมากับผู้ใดมาคนเดียวบ่เนี่ย มีแห กับหยังอีกบัดนี้ นะสวิง
รากหญ้า
ใส่อันทีมงานน่ะใส่ทีมงานน่ะ
เอาทีมงานน่ะ
มาผู้เดียวมื้อนี้
ช่วงทอดตลาดแล้ว
โอ้ยป๋าอำนาจนำหาแล้วหาอีกแล้วอยากได้คลิปกับแขกหลอดครับสิคลิปเป็นแสนสองแสนเกือบล้านก็มีนะครับนี่ อยากให้ดูจะคลิปนี้
อืม
อันนี้ถ้าคลิปเป็นคนในแม่เนี่ยจะได้คลิปสั้นนะนะคลิปสั้นจักได้น้อยก็บอกหลายหรอก คลิปมุกกันจักอันเนี่ย เขาทายยามใดมันคือเป็นแสนสองแสนเป็นล้านเอ๊ะมาลงตู้ทายมันคือบ่ขึ้นจักเทื่อนะครับพี่น้อง
โอ้
อิหยังโอยโอยโอยนะ
ก็จะขึ้นบ่ลุงตัว
อ่า
พูดเห็นป่ะ
อิหยัง ปลายคาม
ไปปั๊บพูด พูด
ปลายไผ่
มือ
อิหยังล่ะ
พูดไหม
เมฆ อิหยัง <laughs> รับมุกประทานครับฮะ หายตัวเลยพี่น้องครับ ว่ายมันแม่นผีหลอกปะวะ ก็ได้แม่ เมื่อกี้คือยืนคุยกันอยู่ดีๆไปทางไหนแล้วแขกหลอดอยู่ข้างในบ่เนี่ย ว่ายมันแม่นผีหลอกหรอวะ ใช่ล่ะ <laughs> เฮียแล้วครับ แขกหลอดเข้ามาข้างในบ่ เห็นบ่ล่ะ ไม่คุยกันอยู่ดีๆไปเฮียนะครับพี่น้องอันคุณแม่
ไปใส่ละไปใส่ละเออแล้ว
หาบ่เห็นเลยจังว่าอยู่เอ้า โอ้
ไปนี่ไปเที่ยงท่านนะ
ไปรีบไปเสื้อข้างในอีกบ่นี่ แขกหลอด แขกหลอด โอ้ยไปทางในอีกแล้วบาดนี้ แขกหลอด ห่วย มันแม่นวิญญาณมากบ่แม่นผีหลอกซะบ่เนาะบาดนี้คุยกันอยู่ดีๆอยู่เมื่อกี้นี่ แขกหลอด ตายแล้วบัดนี้พี่น้องครับ
เงี้ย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 
เอามาไปอีกแล้วบาดนี่ โอ้ยนำหาอยู่แม่นี่อีหยังล่ะนี่ สิไปหาปลาหรือสิไปตัดหญ้าบาดนี่
อยู่กันยาก
เอามีหยังมาฝากให้แม่มื้อนี้
หือ
มีหยังมาฝากให้แม่
นี่กับปูกับ
เอา
อาหารอีสานพื้นบ้าน
อยากเบิ่งแม่อยากเบิ่งกันอยากเบิ่งแขกหลอดอวยพรมันแม่จักหน่อยไหมไปไปหาแม่จักหน่อยไป
เอา ไว้แล้วเฮ็ดแล้วดิ
เอาบ่เป็นหยังเขายังบ่เห็นแม่บ่ได้บ่ลงคลิป
บ่บ่เบิ่งดอก เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดดูดิ
แม่ว่าซั่นคิดฮอดจังซั่นสิอยากเบิ่งจักหน่อยนะเอา แม่ว่าโอ้ยแขกหลอดบ่มีแม่บ่คือบ่มาจักเทื่อ
เว้าเรื่องแม่ก็มีแม่ซุมื้อล่ะบ่ได้
เอา มื้อนี้พิเศษจักหน่อยเลยรักมากมื้อนี้นะไม่ให้รู้จักไป
หือ
เอาไปเว้าจักหน่อยเด้อแม่แม่แม่มื้อนี้แขกหลอดสิมีหยังมาเว้าสู่ฟังเด้อ
ผมบายแล้วแม่
เอาบ่ได้ให้วายบ่ได้ให้วายได้ให้เว้าจักหน่อยนะครับสองคำนั่นนี่
เดี๋ยว
เอา เดี๋ยวก็หายอีกเด้พี่น้องครับเผลอบ่ได้เด้หายได้อีก เดี๋ยวยังว่าบ่ครับ หัวล้านครับพี่น้องครับแป๊บนึงนะถ่ายแขกหลอดจะมาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ไป ลงเสาเอกเสาโทนะครับพี่น้องครับ ลงเสาเอกเสาโทบ้านปามนาดครับ โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เลยครับพี่น้องครับ แดดออกจัดจ้านแห้งเลยนี่ มาอีก แขกหลอดเตรียมยังไม่ไปอีกเนาะบาดเลย คนดังนี่ คือลีลาตอนนั้นลงคลิปลูกสาวไปได้ครับพี่น้องครับสองคลิปไปได้ลูกสาวเข้มมี่นะโอ้เสียงดีอีหลีเลยครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังโหลดพันได้หรือว่าพี่น้องเขาไปเบิ่งหรือเปล่าครับ ลุงตู่ก็ยังไม่ได้ไปเบิ่งคลิปของก็ได้แม่สุภาพครับ ลองสดๆเลยน้องเคมี่ครับพี่น้องแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวหุ่น นั่งอยากอ้วนแต่ว่าลุงตู่ว่าตานั่งอ้วนสิเป็นคอนเทนต์อีกแบบนึงนะครับอ้วนๆร้องเพลงแต่ว่าเสียงดีคักครับพี่น้อง น้องเคมี่ลูกสาวแขกหลอดครับ ลงคลิปไปแล้วสองคลิปติดตามได้ทั้งช่อง ครัวแม่สุภาพลำเพลินได้พี่น้องเด้อห่วย ยังอะไรคือไปด่วนเลย ง่ายอีกแล้ว จาก จากเอ้ย โอ้ จาก จาก เนี่ยแหละครับพี่น้องครับ โอ้ เพื่ออะไรได้แขกหลอดหาอย่างเดียวครับ พี่ ทางพี่เลยพี่น้องโอ้ เขาทางหนึ่งออกทางหนึ่งเหมือนเอ้า จักหน่อยดู นี่ โฆษณาก็พอนะฟังแต่เสียงก็พอแล้วเอาจักหน่อยเนาะ นี่ ยังล่ะบัดนี้
หือ
ใบพัดเครื่องบินบ่ <laughs> โอ้ จักหน่อยจะถาฟังอย่างนี้มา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 เบิ่งเบิ่ง คุณนายแม่ครับ มีคนสิเว้าหยังหยังสู่ฟังนี่คุณนายแม่เว้าบ่หลายหรอกครับ
เอาอย่าง
นี่แหละครับนี่ทางนอกนี่
ผู้ใด
เอา จักแล้วนี่ครับนี่ยืนอยู่ทางนอกครับนี่เอามาดูมาดู
บ้านไหน
คลิปมันสิหมดก่อนเลยนี่
ไปที่ไหน
เอาก็บอกกับคุณแม่สองสามคำเลยรู้ให้มีแห้งจักหน่อยนะเอา
Love you.
ฮะ
ได้ยินแต่เสียง
<laughs> คุณแม่ฟังภาษาอังกฤษบ่ออกได้เหรอ เว้าภาษาอีสานบ้านเฮานี่แม่แซ่แล้วแล้วไม่ภาษาอังกฤษเราฟังบ่ออก
มาเยี่ยมเจ้า
เราฟังภาษาอังกฤษบ่ออกเข้ามาจักหน่อยดูนี่ <laughs> การครับพี่น้องครับ หาอยู่หากิน ตามภาษาแขกหลอดครับพี่น้องครับชีวิตง่ายๆสไตล์แขกหลอดครับ บ่มักอย่างมากมายครับ เป็นคนอุทิศ ตัวเพื่อส่วนรวมครับพี่น้องครับ นี่ วันว่างๆก็ไปหาอยู่หากินนั่นมีการมีงานมีหันมีหนีงานทรงงานศพหรือว่าอย่างเพื่อกับไปซอยเหลือครับพี่น้องครับ แทนคุณพ่อสงกรานต์แต่ก็ก็สิเป็นพ่อสงกรานต์นะครับเพราะว่าสิเป็นงานศพงานแต่งงานอหย่างซอยเหลือของประชาชนนะครับ เพิ่นก็สิไปซอยซุมื้อก็สิมีน้ำแข็งแหน่มีน้ำแหน่ทางคุณแม่สุภาพปาอำนาจมีปลาแดกแหน่ครับให้แขกหลอดรับ ผิดชอบแทนครับเวลามีงานมีการก็ให้ แขกหลอดดำเนินการแทนครับพี่น้องโอ้ก็ถือว่าสุดยอดอีกผู้หนึ่งครับ เป็นคนอุทิศตัวอุทิศตนเพื่อสังคม หมู่บ้านครับบ้านแพงเนี่ยนะครับพี่น้องครับเรียกสายเรียกสอยได้กับเพิ่นก็ไม่ได้คิดค่าแรงหลายนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาผู้ใดมีหลายก็ให้หลายผู้ใดมีหน่อยก็ให้หน่อยครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ให้ก็มีครับพี่น้องครับไม่ได้ว่าอย่าง เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอย่างมากมายนะครับพี่น้อง กับแขกหลอดเพิ่มอยากค่อยออกกล้องเสมอนะครับ ห่างกล้องโอ้ปากหลายคักครับนะครับเริ่มไงแล้วแต่ว่าเสียดายน้ำมันจากดำเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อพี่น้องครับจวดๆครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม